สวัสดีค่ะ อ้อนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ นัดตกค้างนะคะ ระหว่างทีม โปลิศเทโร FC กับทีมท่าเรือ FC นะคะ ที่กำลังจะแข่งขันในวันพุธที่ 28 กันยายนนี้นะคะ โดยเมื่อเช้าบริษัทไทยลีกนะคะ ก็ได้มาตรวจสอบสนามบุญญจินดาเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยลงความเห็นว่าไม่สามารถแข่งขันที่สนามบุญญจินดาได้นะคะ เราจึงย้ายไปแข่งขันที่สนามเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ ก็คือ Thunder Dome Stadium นะคะ ก็เป็นเวลา 18.30 น.เหมือนเดิมนะคะ สำหรับแฟนบอลทั้งสองสโมสรนะคะ ที่จะมาร่วมเชียร์ในวันดังกล่าวนะคะ ก็จะมีทั้งมีตั๋วตั้งแต่แมตช์ที่แล้วนะคะ แล้วก็คนที่ยังไม่มีตั๋วนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้จากเพจสโมสรนะคะ เราจะรีบอัปเดตกลับนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ก็ยังไงก็จะฝาก แฟนบอลทั้งสองสโมสรนะคะ โดยเฉพาะทีม โปลิศเทโร FC นะคะ มาช่วยเชียร์กันเยอะๆ ให้เต็มสนามเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ทางทีมสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะทุกคนนะคะ ซ้อมกันตากฝนอย่างหนักมากเลยนะคะ เพื่อแมตช์นี้โดยเฉพาะนะคะ เจอกันนะคะ มากันเยอะๆนะคะ